การอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เวลาที่จะไปหาหมอไปโรงพยาบาลทีไรเนี่ยก็มักจะเจอคิวที่หนาแน่น หรือว่าบางทีเนี่ยหาหมอหาพยาบาลไม่เจอเอกสารอะไรต่างๆ
ใช่
โอ้ยวุ่นวายเต็มไปหมด แต่ที่สำคัญก็คือการรอคิวนาน
โดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐ
อ่า
ต้องบอกเลยว่าคือพอไปเห็นปุ๊บคนเยอะอยู่แล้ว เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยโหคนหนามากหนาแน่นมากเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมที่จะรู้ล่วงหน้า
ใช่ อื ม อ่า
ว่าเรามาแล้วเราจะได้รับบริการ
ใช่ครับ
ค่ะ
หลายโรงพยาบาลเขามีการพัฒนาเรื่องของระบบเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับเปิดตัว PMK Smart Application นะครับ
ค่ะ
แอปพลิเคชันนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยได้อย่างไรนะครับพูดคุยกันครับกับพลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับตอนนี้ผอ.พร้อมอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดม ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลมงกุฎเกล้าครับ
ค่ะผู้อำนวยการคะโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตอนนี้ค่ะพูดถึงแล้วก็คือน่าจะมีคนไข้หรือว่าผู้ใช้บริการแวะเวียนเข้าไปหนาแน่นเลยทีเดียวตอนนี้เรานำไอทีเทคโนโลยีสารสนเทศมาพัฒนางานบริการเกี่ยวกับการให้บริการผู้รับบริการอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ มีผู้เข้ามาใช้บริการ ในโรงพยาบาลของเรานะครับ ประมาณวันหนึ่ง 3,000 ถึง 4,000 คน
ครับ
อันนี้เป็นผู้ป่วยนอกนะครับ
อืม
อันนี้ทางโรงพยาบาลได้ ตอบสนองกับ นโยบายของ ท่านผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
ที่ท่านมีความประสงค์จะให้หน่วยงานต่างๆในกองทัพบกเนี่ยนะครับ นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้สอดคล้องกับ แนวทางของโรงพยาบาลนะครับ ที่จะ ลดความแออัด ของผู้เข้ามาใช้บริการนะครับ รวมทั้งเพิ่มความสะดวก นะครับ ลดเวลารอคิวต่างๆ จึงได้นำเอาเทคโนโลยีมาช่วยนะฮะทำงานให้ได้อย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดนะครับ เช่นการนำหุ่นยนต์และระบบ AI เข้ามาช่วยในการจัดยาให้ผู้ป่วย เตรียม ปรับปรุงการดูแลรักษาผู้ป่วยในหอผู้ป่วยที่เป็น Smart IPD นะครับ คือไม่จำเป็นต้องมีกระดาษเอกสารทั้งสิ้นแล้วครับ เป็นระบบดิจิทัลทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งสามารถตรวจสอบผลทางห้องปฏิบัติการผลแลบ เอ็กซเรย์หรือสั่งการรักษาผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับ รวมถึงล่าสุดนะครับ เราได้เปิดตัว PMK Smart App นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ
ครับ
เพื่อเพิ่มช่องทางในการติดต่อสื่อสารให้ผู้ป่วย ให้เข้าถึงบริการของโรงพยาบาลได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ
ครับ ปัจจุบันแอปพลิเคชัน PMK Smart App เนี่ยใช้งานอะไรได้บ้างครับ
ปัจจุบันนี้การเป็นการดำเนินการในระยะแรกนะครับซึ่ง
ครับ
ผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันจะสามารถดูวันนัด นะครับนัดคิวตรวจกับคุณหมอได้นะครับ แล้วก็ดูตารางการออกตรวจของแพทย์ในสาขาต่างๆ แล้วก็ดูประวัติย้อนหลังว่า ตนเองได้รับยาไปบ้างแล้วนะครับรวมทั้งตรวจสอบผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ
ครับ
ผลเลือดนะครับและการตรวจทางห้องรังสี นอกจากนี้ยังสามารถใช้แจ้งคิวในการเข้ารับบริการและก็ชำระเงินนะครับ ผ่านระบบ QR code หรือบัตรเครดิตนะฮะผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ครับ
อ๋อ โหก็ไม่ต้องรอคิวเลยนะฮะเรื่องของไปนัดหรือว่าไปรับ
อืม
จ่ายเงินอันเนี้ยไม่ต้องรอคิวจ่ายยาเลยใช่ไหมฮะผ่านแอปตัวนี้ได้เลยฮะ
ครับครับ ใช่ครับสามารถใช้แอปพลิเคชันเพื่อเพิ่ม ความสะดวกนะฮะรวดเร็ว
อืม
ยิ่งขึ้นครับ
ครับโอ้ดีมากเลยครับเพราะว่าเวลาไปโรงพยาบาลทีรอคิวจ่ายตังค์ยาวๆแล้วก็รอนานด้วยนะครับกว่าจะได้ยาทีเนี่ยแอปพลิเคชันนี้ก็จะช่วยร่นระยะเวลาตรงนี้ได้รวมถึงสามารถนัดคุณหมอแล้วก็ดูประวัติย้อนหลังได้ตรวจสอบอะไรได้หมดเลยสำหรับ PMK Smart App ครับ
ค่ะคราวนี้เริ่มต้นนะคะอยากจะใช้งานต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับท่านสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งจาก Play Store นะฮะ ของระบบ Android แล้วก็ App Store นะครับของระบบ iOS
ค่ะ
โดยเมื่อท่านโหลดเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องทำการลงทะเบียนโดยกรอกหมายเลขประจำตัวผู้ป่วยนะครับ
ครับ
แล้ว เลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลัก
ค่ะ
จากนั้นระบบจะส่ง หมายเลข OTP ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผู้ป่วยได้ให้ไว้กับทางโรงพยาบาลไว้นะครับ เมื่อได้รับเลข OTP และกรอกเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถเริ่มใช้งานได้ครับ ส่วนท่านที่เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ ท่านสามารถมาดำเนินการแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ปัจจุบันกับทางโรงพยาบาลก่อนนะครับเพื่อสามารถรับ OTP ได้ ซึ่งระบบนี้เป็นมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
จึงจำเป็นจะต้องมา ยืนยันตัวตนผ่านระบบ OTP ก่อนเริ่มใช้งานครับ
ครับระบบ OTP ก็จะส่งรหัสเข้าไปทาง
โทรศัพท์มือถือค่ะ
ข้อความแล้วก็เราก็จะส่งยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้งานยากแต่อย่างใดนะครับเรื่องของแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยตามที่ท่านบอกแล้วเนี่ยสามารถใช้ตรวจสอบวันนัดตรวจได้แล้วก็เลือกหมอที่จะตรวจได้ด้วยแล้วก็ดูข้อมูลรักษาในอดีตจ่ายเงินก็ได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ต่อไปเนี่ยเราจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอะไรในแอปพลิเคชันนี้อีกหรือไม่ในอนาคต
ใช่ครับ ครับผม ครับ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า พัฒนามา 70 ปีนะครับ ปัจจุบันเรามี 1,200 เตียง มีโรงเรียนแพทย์ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เรา ให้การรักษา โรคที่ซับซ้อน
ครับ
ได้ นะครับจำนวนมากนะครับเป็นโรงพยาบาลระดับมาตรฐานสากล เราต้องการคงความเป็นมาตรฐาน แล้วให้ กำลังพล ทางทหารนะครับรวมทั้งประชาชนและครอบครัวนะครับ สามารถเข้าถึงการบริการที่เป็นระดับสากลได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะต่อยอดการใช้ PMK Smart App นะครับ ให้รับรอง ระบบ Telemedicine นะครับหรือที่เรียกว่าแพทย์ทางไกล นะครับทำให้ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว โรคเรื้อรัง นะครับที่จำเป็นต้องรับยาอย่างสม่ำเสมอ แต่อยู่ห่างไกลนะครับอยู่ห่างไกล จากส่วนกลางนะครับอาจอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย สามารถติดตามการรักษาผ่านระบบ Telemedicine หรือระบบแพทย์ทางไกลได้
ครับ
ทำให้ลดความแออัดนะครับ ลดการเดินทางผู้ป่วยสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือแพทย์ผู้รักษานะครับ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำสามารถ รับยาต่อเนื่องได้ โดยที่ไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันเราสามารถที่จะ ส่งยาผ่านระบบไปรษณีย์ได้นะครับ
ครับ
ทำให้คนไข้ไม่ต้องรอรับยานะครับหลังจากที่ ชำระเงินแล้วเนี่ยกลับบ้านได้เลยครับอาจจะ
ครับ
ทางพยาบาลจะโรงพยาบาลจะส่งยาผ่านโรงไปรษณีย์ไปให้ได้ครับ
อ๋อครับแหมมีผู้ฟังทาง Facebook ชื่นชมมาพอดีครับท่านผอ.ครับคุณสายันธนานันท์บอกบ้านป้าใช้บริการโรงพยาบาลพระมงกุฎตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบันบอกบริการดีเลิศค่ะปัจจุบันรับยาทางไปรษณีย์และ ตรงมากๆนะครับแล้วก็ดีมากๆนะครับสะดวกมากๆอยู่ที่กาญจนบุรีครับอันนี้ก็ฝากชื่นชมการบริการของโรงพยาบาลมานะครับ
อืม ค่ะก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วในช่วงแรกค่ะคุณผอคะเราจะมีแบบเฉพาะไหมคะว่าหน่วยบริการอาจจะเริ่มต้นที่หน่วยบริการไหนก่อนค่ะ
ระบบ ที่เราให้จองคิวนี้นะครับ เราเปิด8สาขาด้วยกัน นะครับ ปัจจุบันนี้มี สาขาอยู่8อันนะครับ
ครับ
เป็นระบบอายุรกรรมระบบประสาท
ฮะ
กระดูกและข้อนะครับหรือออร์โธปิดิก
ค่ะ
หูคอจมูก โรคตานะครับ รวมทั้งการฝากครรภ์ โรคทางจิตเวช และการนัดติดตามทำแผลห้องตรวจโรคศัลยกรรมและเวชศาสตร์ครอบครัวครับ
ครับ โอ้ครับ
คือโรคเหล่านี้ก็คือถ้ามียาก็คือพร้อมที่จะส่งทางไปรษณีย์ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วการส่งยาทางไปรษณีย์ส่งได้ทุกสาขาอยู่แล้วครับแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
สาขาที่ผมกล่าวนี่ ทางผู้ป่วยหรือผู้เข้ามาใช้บริการสามารถนัดแพทย์ ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันได้ครับ
ค่ะ
อืมครับ ผู้ฟังเนี่ยส่วนใหญ่ก็ผู้สูงอายุนะฮะแล้วบางคนก็ป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะรักษาผ่านระบบ
ค่ะ
telemedicine ก็คือพบหมอทางวิดีโอหรือว่าอยากจะลงแอปพลิเคชันนี้เนี่ย จะต้องทำยังไงให้ลูกให้หลานทำได้ไหมครับไม่จำเป็นต้องทำด้วยตัวเองคือทำไม่เป็นนะฮะทำยังไงดีฮะ
สามารถทำได้ครับเนื่องจากว่าโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง สามารถใช้กับผู้ป่วยหลายคนได้นะครับ
ครับ
แต่สามารถล็อกอินได้ครั้งละหนึ่งคน
อืมครับ
ซึ่งหากต้องดำเนินการให้คุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่ไม่สะดวกดำเนินการเอง ลูกหลานสามารถช่วยลงทะเบียนได้ แต่ต้องแจ้งหมายเลขที่ใช้รับ OTP กับทางโรงพยาบาลให้ถูกต้อง
ครับ
และสามารถดำเนินการสมัครและใช้งานแอปพลิเคชัน แทนได้ครับ
อืม
อืม
ครับเบื้องต้นต้องมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมีหมายเลขโทรศัพท์และโหลดแอปพลิเคชัน PMK แอปพลิเคชันนี้เข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็ลงทะเบียนแล้วถึงใช้งานได้ ใช่ไหมฮะอันนี้คือหลักการ
ครับ ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แบบนี้ ถ้า ผู้ฟังเนี่ยสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเรื่องของแอปพลิเคชันนี้ว่าใช้ยังไงและจะติดต่อโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้อย่างไรเนี่ยมีช่องทางติดต่อไหมครับ
ขณะนี้นะครับนอกเหนือจาก การสอบถามจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ ท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ ของโรงพยาบาลมงกุฎเกล้านะครับ
ครับ
www.pmk.ac.th ครับ
อืม
pmk.ac.th ก็ชื่อตัวย่อของพระมงกุฎนั่นเองนะคะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เช่นเดียวกับ PMK Smart App
รวม ทั้ง ครับและรวมทั้งทาง Line Official Account
ครับ
ของโรงพยาบาลมงกุฎเกล้าด้วยครับ
ค่ะ
ครับ ท้ายนี้ท่านผอ.มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ครับด้วยพันธกิจ นะครับของโรงพยาบาลมงกุฎเกล้านะครับที่เรา จะมุ่งเน้น การ ให้บริการรักษาพยาบาล ในมาตรฐานสากลนะครับแก่กำลังพลครอบครัวและประชาชน รวมทั้งการฝึกอบรม แพทย์เฉพาะทางนะครับซึ่งปัจจุบันมีอยู่50กว่าสาขานะครับมุ่งสู่ความเป็นเลิศ นะครับ เรายังมุ่งเน้น การเพิ่ม คุณค่าในการให้รักษาพยาบาลกับผู้ป่วยนะครับ โดยที่จะมุ่งเน้นในการเข้าถึง การรักษาในระดับสากล นะครับแล้วก็เพิ่ม ความรวดเร็วในการให้บริการ ครับเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยครับ
ครับนะครับวันนี้ขอบคุณพลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับกราบขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ